ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของเรา Shift and Drift วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถซีดานยอดนิยมที่กลับมาอีกครั้งในเวอร์ชั่นใหม่กับ Suzuki Ciaz สองพันยี่สิบห้า รถยนต์ซีดานที่ได้รับการพัฒนาอย่างรอบด้านทั้งในด้านดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะการขับขี่พร้อมด้วยรูปลักษณ์ที่หรูหราทันสมัยและประหยัดน้ำมัน ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถที่สามารถใช้งานได้ในชีวิตประจำวันและตอบโจทย์ในด้านภาพลักษณ์ที่ดูพรีเมียม Suzuki Ciaz สองพันยี่สิบห้า เป็นรถยนต์ที่ยังคงยึดมั่นในแนวคิด ความคุ้มค่า แต่ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ได้มีการเปลี่ยนแปลงในหลาย ๆ จุดเพื่อให้มีความพรีเมียมยิ่งขึ้น โดยเฉพาะรูปลักษณ์ภายนอกที่ได้รับการออกแบบใหม่หมด ไล่ตั้งแต่กระจังหน้าแบบโครเมียมที่ดูโฉบเฉี่ยว พร้อมด้วยชุดไฟหน้าเลดแบบโปรเจคเตอร์ที่มาพร้อม Daytime Running Light เส้นคมชัดไฟท้ายใหม่ที่ดูหรูหราและมีมิติมากขึ้น รวมถึงล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด สิบหก นิ้วที่เสริมให้รถดูสปอร์ตและโดดเด่นในทุกมุมมอง ตัวถังของ Ciaz สองพันยี่สิบห้า มาในเฉดสีใหม่ที่ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะสีน้ำเงินเงาวาวที่เพิ่มความรู้สึกพรีเมียมให้กับตัวรถ ผิวสีเคลือบด้วยเทคโนโลยีใหม่ที่ทำให้มีความเงางามเป็นพิเศษ และป้องกันรอยขีดข่วนได้ดีขึ้น การออกแบบเส้นสายด้านข้างของรถก็มีการปรับให้ดูพลิ้วไหวและมีความลื่นไหลมากขึ้น ซึ่งสะท้อนถึงความทันสมัยและไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ได้อย่างลงตัว ห้องโดยสารภายในของ Suzuki Ciaz สองพันยี่สิบห้า นั้นถือว่าเป็นจุดที่มีการยกระดับขึ้นมาอย่างชัดเจน การใช้วัสดุตกแต่งแบบ soft touch และการเพิ่มรายละเอียดของลายไม้สีเข้ม รวมถึงแถบตกแต่งสีโครเมียมบางจุดทำให้บรรยากาศภายในดูหรูหราและอบอุ่นมากยิ่งขึ้น ที่นั่งถูกออกแบบให้รองรับสรีระได้อย่างดีเยี่ยม มาพร้อมวัสดุหนังคุณภาพสูงและเบาะหลังยังมีพื้นที่วางขากว้างขวาง รองรับการเดินทางไกลได้สบาย แผงคอนโซลหน้ามาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงคุณภาพสูงแบบ หก ลำโพงรวมถึงระบบปรับอากาศอัตโนมัติที่สามารถกระจายลมได้ทั่วถึงทั้งห้องโดยสาร นอกจากนี้ยังมีระบบกุญแจ Keyless Entry พร้อมปุ่ม Push Start ที่ช่วยเพิ่มความสะดวกในการใช้งานในชีวิตประจำวัน ด้านสมรรถนะ Suzuki Ciaz สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสอง ลิตร Dual Jet ที่ให้พละกำลังเหมาะสมสำหรับการขับขี่ในเมืองและนอกเมือง มอบอัตราเร่งที่นุ่มนวลและต่อเนื่อง พร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ช่วยให้การขับขี่เป็นไปอย่างประหยัดน้ำมันและเงียบมากยิ่งขึ้น เครื่องยนต์ใหม่นี้ยังมีอัตราการประหยัดน้ำมันที่ดีเยี่ยมถึง ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรเหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถยนต์ประหยัดพลังงานและค่าดูแลรักษาต่ำ ด้านระบบความปลอดภัย Suzuki Ciaz สองพันยี่สิบห้า ก็ไม่ได้น้อยหน้ามาพร้อมถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบเบรก เอ บี เอส และ อี บี ดี ระบบควบคุมเสถียรภาพ อี เอส พี และกล้องมองหลังขณะถอยจอดรวมถึงเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลัง เพิ่มความมั่นใจในทุกเส้นทางไม่ว่าจะขับในเมืองหรือออกต่างจังหวัดก็รู้สึกปลอดภัยทุกครั้งที่อยู่หลังพวงมาลัย หนึ่งในจุดเด่นที่หลายคนชื่นชอบคือความกว้างขวางของห้องโดยสาร โดยเฉพาะพื้นที่วางขาด้านหลังที่ถือว่าเหนือกว่าคู่แข่งในระดับเดียวกัน และพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายที่ใหญ่ถึง ห้าร้อยหกสิบห้า ลิตร สามารถบรรทุกของได้มากทั้งสำหรับการใช้งานประจำวันและการเดินทางท่องเที่ยว สำหรับผู้ที่สนใจ Suzuki Ciaz สองพันยี่สิบห้า ในตลาดประเทศไทยคาดว่าราคาจำหน่ายจะเริ่มต้นประมาณ ห้าแสนสามหมื่น บาทไปจนถึงรุ่นท็อปราคาใกล้เคียง หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับออปชันและดีไซน์ที่ได้ในรถคันนี้ Suzuki Ciaz สองพันยี่สิบห้า จึงเหมาะกับทั้งคนทำงานครอบครัวและผู้ที่ต้องการรถยนต์ที่ให้ความรู้สึกหรูหรา มีฟีเจอร์ทันสมัยในราคาที่เข้าถึงได้ง่ายเป็นรถซีดานที่ตอบโจทย์การใช้งานทุกด้าน และยังมีดีไซน์ที่ไม่ตกเทรนด์แม้เวลาจะผ่านไปอีกหลายปีก็ยังคงดูทันสมัยและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ถ้าคุณกำลังมองหารถยนต์ที่ทั้งประหยัดน้ำมัน กว้างขวางขับขี่ง่ายมีภาพลักษณ์ที่หรูหรา Suzuki Ciaz สองพันยี่สิบห้า คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยทีเดียว ฝากกดติดตามช่อง Shift and Drift ของเราไว้ด้วยนะครับ เราจะมีรีวิวรถใหม่รถแต่งรถหรูและรถยนต์หลากหลายสไตล์มาให้รับชมกันทุกสัปดาห์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ